เหลืองแล้วตอนนี้ อืม ที่ฉันบอกปูนแก้วกับเปียกแล้ววันนี้เตรียมสัมภาระเดินทางกลับกลับกระหม่อมเตรียมพร้อมมาแล้ว ถ้าลินเนี่ยไปก็ฉันพูดนี่เหมือนกับวาจามันไม่ศักดิ์สิทธิ์ แต่ถ้าลูกมีท้องต้องลินเกิดมาฉันจะมอบแหวนไว้ ธรรมรงค์วงนี้น่ะเป็นธรรมรงค์ที่เสด็จพ่อพระราชทานให้พี่เป็นธรรมรงค์ในวงรัชทายาทของกนกนคร ต้องเอาแหวนวงนี้น่ะไปสวมคอให้ลูกแหวนมันพูดกับลูกได้เหรอ แหวนมันอุ้มลูกไปอาบน้ำได้ไหม แหวนอย่างดีถ้าลูกคืนก็ติดคอเท่านั้นนะ อย่างนี้อย่างว่าแล้วคนเราทุกปาปตีนั่น ไอ้ความรักมันสำคัญที่ถ้าองค์ชายจากไปเวลาที่เกิดได้มา ลงมาลิ้นนี่คนเราก็ไม่มีพัวละนุกนุกกันสองคนเวลาแจ๊บแจ๊บอยู่คนเดียวใช่สิเปียกเอารางวัลไปห้าร้อยโรจักเอาลายบาทหลวงโน่น กูกูอยู่เป็นแล้วกูเป้าหมวงเดี๋ยวล่นเดี๋ยวกูไปเป้าหมวงอ้อนนั่นเลย คือมึงเสียกู ไม่ได้ไปนี่ไม่ได้ไปเพื่อองค์ชายสารรับตั้งแล้วว่าวันนี้ต้องจาก เป็นตายใหญ่ดีก็ต้องจากไปอ้ายาแต่อับอายน้องต่างต้องที่เป็นผีแล้วมาอยู่จะไม่จากไป มีปุ่นแก้วมึงเสียกูจ้ะ ในโลกนี้กูที่ถ้ามึงสักคำว่าน้ำอะไรเอ้ยที่เป็นน้ำที่มีความยิ่งใหญ่ที่สุด น้ำยาลาวครับแต่ข้ายากาตายไม่สู้ น้ำไม่ได้ยิ่งใหญ่ที่สุด น้ำตาเมียมึงเสียกูจ้ะ กูตอนอยู่ในนครเคยสู้ เมียมันพอน้ำตาไหลยศเดียวจริงแต่ความว่ามหาสมุทรไม่ได้ไป เออกูว่าได้ไปไม่ได้ไป ไหนลินลองให้ความคิดพี่หน่อยดิ พี่พี่พูดยังไงอะลินเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ ลินจะกราบทูลถามเสด็จพี่สักคำ นี่ลินมาอยู่กับเสด็จพี่นะ พวกสาวสนมกรมชาววังเขาก็ซุบซิบนินทา ซุบซิบนินทาเรื่องอะไร เราไม่ได้แต่งงานกันเนี่ยราชโอรสแห่งอนกนครแต่มีเมียนะ แต่อยู่กันเฉยๆก็ฉันบอกลินแล้วว่าฉันกลับไปถึงนครจะให้เสด็จพ่อยกขันหมากรากไม้แล้วก็จะมาทำพิธีราชาภิเษกให้สมเกียรติไอ้เรื่องนี้ฉันรับผิดชอบลินแต่ฉันอยู่ในภาวะอย่างนี้ฉันจะทำยังไง ฉันต้องไปหายาให้เสด็จแม่ก่อน นี่มันเจ็ดเดือนแล้วเหลืออีกห้าเดือนเท่านั้น เอาอย่างนี้ไหมคะเสด็จพี่เสด็จแม่ก็ยอมมีความสำคัญนะอ้าวแล้วทำไง ให้ลินคลอดก่อนสิ ลินคลอดแล้วลินจะไปด้วยแล้วอุ้มลูกกันไป นะหายากันนะนะลินคลอดแล้วไปเลยตอนนี้ลินท้องสามเดือนนะนะคะ จริงมันเป็นไปได้เหมือนกันนะบุญแก้ว คือคือเราจะจากไปก็สงสารลินผู้ว่าแล้วอารมณ์ต้องอ้อนลงมา ต้องอยู่ให้ลินคลอดซะก่อน อีกเจ็ดเดือนเหรอลินค่ะ
ไปเจ็ดเดือนพระองค์เสด็จกันนั้นให้น้องมาลินปลอดก่อนให้ที่บุญแก้วไปเจ็ดเดือนไปน้องเปียกเอ้ยเจ็ดเดือนก็ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปคือแล้วโอ้ยพอเกิดปุ๊บที่ไปปั๊บเรือไม่ใช่ลูกวัวเตียลูกคน พอเกิดปุ๊บ
พี่ขาจะไปยังไงลูกยังแดงแผลบแผลบ
แต่มึงจิตแลที่อุ้มลูกเข้าป้านี่ไม่ใช่อุ้มลูกไปเที่ยวงานเดือนสิบเพื่อ
เดี๋ยวยุงกัดลูกลูกไม่สบายอยู่ให้ลูกรู้นั่งก่อนนะพี่นะ
อันนี้พอเห็นลูกใจอ่อนนะลูกก็ไม่บายเจ้าใกล้ทุกคนทุกลมอยู่ให้ลูกรู้นังหารู้นังก็ต้องเอาเดือน เขาเดือนได้ปล่อยไอ้ตัวนอกรู้นังไอ้ตัวไหนมันพุ่งขึ้นลาวอ่ะ
พี่จะไปยังไงอ่ะพุงเอิญกันกลางเดือนอีกแล้ว
ให้เกิดก่อนเกิดแล้วก็ปนั้นแล้วคนป่วยไงแต่มันที่รออยู่ที่ปียังตายได้เลยแล้วนี่ เพิ่งเชื่อกู้แต่กับปันนี้อย่างลิ้นนี้จะละที่ตามึงเลยเพราะว่าถ้าเป็นมวยตามันเข้าใจไม่พอองใจเราเตะเอิ้นกอดมันจูบมันเนื้อละคู่ตีหนึ่งแหละสมัยนั้นเพื่อ ตัดอย่างจ้างเลยลงใต้กลางคืนตึงเมียก็เปียดพุงเลย
พี่เปียกอย่าลงไปตัดยางก่อนนะน้องเปียดพุง
อย่างนี้ติดไว้แก๊สน้ำไปแล้วควรติดแก๊สน้ำไปตั้งไว้ที่อย่างเช้าขึ้นเบียดบีบพุงให้เมียพอบีบตึงพอเย็นนอนเบียดเมียก่อนนะเมียเย็นเบียดตุ่มโผตุ่มโผเสร็จเฮ้ยมันเรียบร้อยไม่ได้ไปตัดแต่ว่าเกียงแก๊สน้ำมันขาวกูไม่รอผมกินเดือนข้าวก็เลยแบบนี้ เรียบร้อยอยู่นั่นนอนเบียดพุงเมียกูนุ่งเสียมือเลือกูข้าวก็กินหมดเลย มึงพูดอะไรไอ้เปียกเขาตา เขาตา เป็นนั้นว่าคุณแก้วสัมภาระทั้งหลายเก็บเข้าที่เดิมนะ ฉันจำเป็นต้องอยู่ให้มาลินคลอดก่อนคลอดปุ๊บไปปั๊บเลยนะลิน
ค่ะ คลอดวันไหนไปวันนั้นเลย
ได้แล้วได้แล้ว
นะพี่นะ
อ้าวลินลิน
เวียนหัว ลูกคนนี้รบกวนแม่ลินแพ้ท้อง
ลินลินลินจ๋าลินถ้าพักก่อนนะน้องนะเออแต่แพ้ท้อง
ค่ะ ห้องอยู่ทางไหน
ทางนี้ลินจ๋า มาบุญแก้วเรายู่ยู่ทำไรไอ้นู่นก็เข้าขาวไอ้เปิดกันนี่มึงกับกูจัดการซัดเป็นพวกเป็นเมียอ้าวขางเป็นเฮดกูบอก งอนนี้ประกองเจ้าและเจ้าก้าวนอน ของลิน มารองอา ก็มาลินใจและเปตุบายเมียเจ้าใจข้าวปลาอีซี เมื่อประทับปบคนจัวแล้วตัวกันปรีจะตั้งเวทีตานีมีตีลา ตอนนั้นยังอยู่กับไป ตอนนี้ยังอยู่กับไม้
ลิน
องค์ชายจักเต้ ตกอยู่ในกิเลสเสียแล้ว ลืมรับสั่งเสด็จพ่อลืมไปหมดเพราะเสียงมาลินมันก้องอยู่ในโสตประสาท ลืมตาเห็นแต่ใบหน้าและรอยยิ้ม จะบรรทมก็มีแต่การปรนนิบัติ เหมือนมดที่ตกอยู่ในน้ำหวานแต่พออยู่นานน้ำหวานนั้นมันจะฆ่ามด อเสวนาจะพาลานังนี่แหละครับมีมิตรชั่ว ตัวก็ย่อมเสียหาย วันนี้ในพระมหานครเหมรา ขณะที่องค์ราชาเจตรัตน์ได้ออกประกาศไปว่า บุคคลใดสามารถไปปราบขุนโจรผาตมิน ซึ่งอยู่ที่ภูเขาผาตะวันลับฟ้า จับเป็นก็ได้จับตายก็ไม่ว่าจะยกพระธิดาสุภาวดี เพื่อจะไม่ให้ไปแต่งงานกับนายมิลันลูกของนางมัลลา พระองค์ได้รอเวลามาหลายเดือนแล้ว เพราะไม่มีใครกล้าจะเสี่ยงชีวิตไปเจอขุนโจรผาตมินแต่เหนือฟ้ามันมีฟ้าวันนี้ทำให้ข้าราชบริพารตลอดถึงองค์ราชาองค์ราชินีและพระธิดาต้องแปลกพระทัยในเมื่อ กราบถวายบังคมพระเจ้าค่ะกราบถวายบังคมพระเจ้า บุคคลที่นำขุนโจรผาตมินมาวันนี้ นั่นคือเบญจลักษณ์ พระธิดาของนครมิถิลานั่นเองแต่ก็ปลอมแปลงเป็นผู้ชายมีชื่อว่านายศรีไพร เขาสามารถนำขุนโจรผาตมิน ทั้งๆที่มีชีวิตเข้ามากราบถวายบังคมต่อองค์ราชาเจตรัตน์ พระองค์จะมีรับสั่งอย่างไรในเหตุการณ์วันนี้ครับพี่น้องติดตามต่อมากันครับ
องค์ราชาทรงทอดพระเนตรนี่เถิดสังเกตพบ ก็มีผู้มานอบนบ นั่งเคารพเจ้ากรุงศรี ได้นำกุลโจรพาตามิน ออกจากตินป่าก้าวตานีดูรูปร่างอย่างสตรี แต่เด็กนี้มีปัญญา สามารถนำโจรังเข้าวังใน เป็นลูกเต้าหรือศิษย์จากไหน ที่มีความสามารถจะนักหนา ไม่ลองบอกเล่าเล่าความแล้วตามที่เป็นมา ที่เตอใจปัญญาไปจับผ้าตะมิน ตอนนี้ควรมีควรแล้วแต่โปรด ตอนลือเตือนอดขึ้นกราบทูล ควรมีควรแล้วแต่โปรดเตือนโนดขึ้นกระตูนตามข้อมูล นำโจรานั้นมาจากดิน เกากระหม่อมแล้วทราบรับสั่ง เราจะคงตรงรุมินมุงทรูติ้นป้าตะวัน นั่นคือติ้นโจรา เออนั้นเหรอเธอได้รับข่าวประกาศครับผมอืมถ้าทางมุนสตรีชื่ออะไรเนี่ย ชื่อสีไพรไปยังไงสีไพรดูที่ลูกทุกป่าวดีหน้าตาก็หล่อดีนะลูกนะอายุยังน้อยนะคะเสด็จแม่เหมือนผู้หญิงเลยผู้ชายเดี๋ยวนี้นะมันดูไม่ออกหรอกผู้ชายเหมือนผู้หญิงเยอะแยะใจนั่นเลยอาเมื่อนแบบ ไม่มียุ่มไม่มียุ่มนะครับ เป็นมะพร้าวรีบนะฮะ จะไม่พลื้อพอล่วงไม่จันเด่นยังคราวอยู่จ้ะ ชื่อสีไพรครับผม
เออขุนโจรผาทมิฬเข้ามานี่ดิ ฉันจะไม่ถามเด็กคนนี้หรอกฉันจะถามขุนโจรผาทมิฬว่าคิดยังไงถึงได้มายอมมอบตัว เออท่านเข้าไปเถอะนะบอกความจริงกราบทูลพระองค์ไปนะ เออชีวิตฉันจะเป็นยังไงไม่รู้ เอาเถอะนะความจริงมันเป็นสิ่งที่ไม่ตายอยู่แล้ว ไหนๆก็มากันถึงตรงนี้แล้วนะ โดยเกล้าโดยกระหม่อมขอเดชะ กราบถวายบังคมข้าพระพุทธเจ้าขุนโจรผาทมิฬซึ่งได้ตั้งหลักแหล่งอยู่ที่ภูเขาผาตะวันลับฟ้า ท่านคิดยังไงถึงได้มามอบตัวเนี่ย หรือจะวางแผนเพื่อจะ มาล้มเอาราชบัลลังก์หรืออะไร หาไม่ได้เลย ก็กระหม่อมได้รับทราบว่าพระองค์ได้ทรงประกาศว่าหาตัวบุคคลไปจับตัวข้าพระพุทธเจ้าจะเป็นหรือตายก็ได้แต่งงานกับพระธิดาแล้วได้ราชบัลลังก์พระกระหม่อมรู้ดีว่าศึกครั้งนี้มันยิ่งใหญ่นักพอเตรียมตัวสู้ตายอย่างเสือ อยู่มาวันหนึ่งไปเดียวกันก็กระหม่อมได้จากถ้ำมันเป็นที่พักเป็นห่วงเป็นใยลูกสาวอ๋อ ขุนโจรมีลูกเหรอพระเจ้าค่ะเธอมีชื่อว่าเอื้องไพร เข้าไปถึงในถ้ำมันเป็นที่พักไอ้หนุ่มสีไพรเนี่ยมันไปอยู่ในถ้ำกับลูกสาวเกล้ากระหม่อมความอาฆาตความหึงหวงมันเกิดขึ้นทันทีแม่ ก็มีเมียจะแล้วเดี๋ยวสิลูกฟังก่อนดิ ลูกจุนรวดตัวนี้ยิ่งลำแก่เต้ย คุณต้องติงแล้วต้องไอ้แบบแกแบบนี้ เพื่อ เที่ยวหน้าเดือนสิบโยจุ้ยเก้าปรีดป้อมยาวนั่งกินต้มตำเลียงซี่รอยเลือดเสร็จแล้วพระเจ้าบังกะโลนอนคุณทับไว้ว่ากูกวาดไอ้ใดแดงก็เสร็จแล้วก็ยาวว่ากูกระเตยกันแล้ว ยิกแต้งกูเล่นตัดเลยเลย เห็นบักท่องไม่เป่านกหวีดฟ้าวฟ้าวผมเลย แล้วคราวนี้เมื่อท่านเห็นว่าเด็กคนนี้ก็ไปอยู่ในถ้ำกับบุตรสาวของท่านข้าพเจ้าโกรธมากเลย จับอาวุธจะยิงมันทิ้งมันลุกขึ้นโดยไม่มีอาวุธมันบอกขุนโจรผาทมิฬท่านเป็นขุนโจรที่ยิ่งใหญ่ทำไมขี้ขลาดอย่างนี้ มันพูดพระเจ้าค่ะข้าพเจ้าถามว่าขี้ขลาดยังไงมันบอกว่าคนดีมีปัญญาก็สู้กันด้วยสติ วันนี้ท่านยิ่งใหญ่จริงแต่สักวันความแก่ชราสังขารจะไม่ละเว้นท่าน ข้าพเจ้าไม่เคยได้รับฟังคำว่าสังขาร ถามย้อนกลับว่าไอ้สังขารนั้นมันอยู่ตรงไหนมันดีแค่ไหนมาสู้ข้าผาทมิฬโอ้ <laughs> แล้วเขาว่าไงเขาบอกว่าสังขารอยู่กับตัวของข้าพระพุทธเจ้าแล้ว วันนี้ข้าพระพุทธเจ้ามีพละกำลังในสักวัน